สวัสดีครับ อยู่กับผมทานทูอีกแล้วนะครับ มาอยู่กับเกมไอ้นี่แล้วไออมองเหลี่ยมอะไรเนี่ยครับ ผมไปดูช่องหนึ่ง ช่องเนี้ยผมขอไม่บอกแล้วกัน ช่องเนี้ยเขาแบบรูดบัตรเกือบชั่วโมงหนึ่งอะวันนี้มันจะมาสอนว่าการรูดบัตรเนี่ยมันทำยังไงนะ ขั้นตอนแรกต้องหาห้องครับ ต้องหาห้องที่เราอยากเล่นนะครับ หาห้องครับ หาห้อง ห้องครับ หาห้อง ต้องหาห้อง อย่างเช่นห้องนี้ครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะ ไม่ได้มาเล่นนะ ถ้าเล่นนี่ ยาวๆหน่อย คลิปนี้จะสั้นนะครับ เพราะว่าเป็นการสอน ถ้าสอนเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับสอนเนี่ยมันจะทำคลิปสั้นๆนะ ประมาณ4 หรือ 5 นาที หรือไม่ก็เกินกว่านี้ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะ ต้องรูดช้าๆนะ ดูที่บัตรผมนะ นี่ช้าๆ อุ้ยเชี่ยสัตว์เอ้ย กูกำลังทำ quest อยู่เลย นี่นะครับ นี่เห็นไหมแป๊บเดียวจะได้เลย อย่าลืมเอาคลิปนี้ไปฝากกับช่องที่ทำไม่เป็นด้วยนะคะ ช่องที่รูดบัตรไม่ได้อะเอาง่ายๆนะครับ กูกลายเป็นผีอีกแล้วสัตว์เอ้ย เทน้ำมัน เอาไอ้สัตว์เย็ดแม่พ่อมึงอะ สัตว์กูยังไม่โหวตเลย ตืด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 ทุยไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่ นี่ผมเกือบ ผมจะเปลี่ยนชื่อผมขออนุญาตออกนะ ผมจะเปลี่ยนชื่อว่า Imposter Imposter มันอ่านว่า Imposter นะครับ แล้วก็ไปเล่น เดี๋ยวมีคน มานี่เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนมาสงสัย เอ้ยทำไมนี่มันชื่อว่า Imposter ผมขอบอกเลย ไอคลิปนั้นอีกแล้วครับ อ่ะโอเค ดีแล้ว ทำคลิปสอนต่อแล้วทำไมของกูมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เหมือนเดิมครับรูดบัตร ช้าๆต้องช้าๆต้องสโลว์นะครับ อ้าว อ้าว กูเกือบเลยสัตว์ ทำไมตอนแรกมันยังง่ายอยู่เลยวะอุ้ย ผมหลอดสีแดงว่ะมีแต่คนบอกว่าสีแดงแม่งเป็นตลอดใช่ เพื่อนผมก็เป็นอย่างนั้นจริง ไอโออย่านะอย่านะ ผมจะทำให้ไวที่สุดเพราะว่าผมกลัวฆาตกร ผมเจอฆาตกรทีไรผมเกลียดทุกทีอ่ะ เฮ้ย คน ที่บอกคำน้อย ทุกคน ผม ใจเย็น เชื่อ เมื่อกี้ผมเดินสวนผ่าน ไอ้นี่ไปนะ เกือบแหละ ห้องแอดมินใช่ไหม นั่นไง ห้องแอดมินอันนี้ก็คือที่ส่ง Wi-Fi นะครับ ไปถึงฮัทคิวเตอร์อะไรไม่รู้ครับ อ้าว สีน้ำเงิน เอ้า ชนะ เนี่ยไอ้พวกนี้มันชอบ มากระเรียนอะทุกคน ผมขอบอกเลยนะว่าเกมนี้มันมีไอ้พวกเกรียนอยู่ด้วย คือแบบโดนเจออะไรโดนฆ่าปุ๊บนี่จบเลยอะคือแบบไม่ถึงเล่นไม่ถึง5 นาทีมันก็ไอ้นี่แล้วอะ คือแบบ ผมรับไม่ได้อะ อาฮาเฮอะไรเนี่ยไอ้สีขาวบอกว่า GG แปลว่ากูเกมนะครับ กูเกมกูเกมแปลว่า โทษทีครับ กูเกมแปลว่า เราเล่นแพ้หรือว่าโดนฆ่าทุกคนจะเขียนว่า GG เพราะว่ามันเป็นชื่อย่อ จากคำว่ากูเกมหรือว่าแพ้หรือว่าตาย อันนี้ง่ายๆเลย เกมเนี้ยมันสามารถหลอกคนได้ถ้าเราเป็นฆาตกรเราสามารถหลอกคนได้ว่าเราไม่ใช่ฆาตกร นะครับอันนี้ต้องความเร็วประมาณปานกลางนะครับ ห้ามเร็วมากเกินไป ถ้าเร็วมากเกินไปก็จะ ช้าเกือบชั่วโมงเนี่ย30 นาทีอ่ะบางทีบางคนก็ชั่วโมงหนึ่งอ่ะแม่งไม่ได้เล่นเลยอ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับสีส้ม สีส้มวิ่งตามผม สีส้มวิ่งตามผม วิ่งตามผม ตอนนี้ผมสงสัยสีส้ม สงสัยสีส้ม เดี๋ยวผมไปดูกล้องก่อน โอเคครับ สีส้ม ตอนนี้ผมสงสัยสีส้มกับ สีชมพู เพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินสวนกับสีชมพู แล้วสีส้มเนี่ยเดินตามผม เดี๋ยวไม่เขียนนะ user เซอร์อะไรเนี่ย พอดีผมไม่เก่งภาษาอังกฤษครับ C C N อะไร อู้ ผมสงสัยสีส้มว่ะ ผมลืมบอกไปเลยครับทุกคน ผมกลับมาจากกำแพงเพชรแล้วนะ จากคลิปนั้น โอ้ทุกคนมีแต่คน ไอเนี่ยมีแต่คนมันเลือกผมอะเวลาผมเปลี่ยนชื่อว่า Imposter มีแต่คนบอกผมอะ มีแต่คนเลือกผมอะผม บอกเลยพวกนี้มันโคตรเกรียน นี่คือ โอเคให้รอ อันนี้แล้วก็มาสแกนครับ สแกน คลิปนี้จะสำหรับผู้เล่นครั้งแรก ดูสิ โอเค จะที่รู power อ้าวสีส้มตาย แสดงว่าสีส้มไม่ได้เป็นนะครับ สีส้มไม่ได้เป็น ผมสงสัย ไอ้ด้านขวามือ3คนเนี้ย ไอ้แดงขาวชมพูสงสัยเพราะว่าผมไม่เห็นเลย เมื่อกี้เหมือนผมเห็น ไอ ผมเห็นสีแดง โอเคผมจะจัดสีแดงออก ผมสงสัยด้านขวากับด้านซ้ายยกเว้นไอ้สีแดงนะ ไอ้พวกนั้นมันชอบปั่นทุกคน ผมลืมบอก ไอ้นี่ มันจะมีไอ้พวกปั่นเว้ย ทุกคนระวังนะไอ้พวกปั่นก็คือแบบบอกคนอื่นว่าเป็นฆาตกรอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนอย่าไปเล่นกับพวกมันเลย พวกมันชอบปั่น มันปั่นทุกคนน่ะ มันเจอใครก็ปั่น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  ปั่นเหมือนพวกเขาเล่นกันน่ะ วันนี้ผมจะเป็นอะไรดี ทุกคนช่วยคอมเมนต์ผมด้วยว่าจะให้ผมใส่อะไรดี คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ Free Fire ก็ขอโทษทีผมไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องเกี่ยวกับ Free Fire นะ ผมโดน ทุกคนอย่าลืมไอ้บั๊กอันนี้นะ เพราะว่า มันนี้เนี่ยมันแบบ ยังไงอะ มันบอกไม่ได้อะ คือแบบ มันบั๊กมันหลุดอะ มันบั๊กหลุดอะ เอามาดูกันเลยว่าใครจะได้เป็น ผมไม่ได้เป็น ห้องแอดมินรูดบัตร ผมต้องเรียกไอ้ที่รูดบัตรต้องเรียกว่าเพื่อนอะเพราะว่า โอเค เรียบร้อยแล้ว ในคอมมันเล่นง่ายกว่านะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้เดินชนอะไร ครับ สำหรับ ใครที่ยังดูคลิปผมอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 100 ไลค์กันด้วยนะ จุดมุ่งหมายไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ก็จะต่อยไปเรื่อยๆเลย ไม่ใช่แม่งโผล่มาแล้วแม่งฆ่ากู ตอนนี้ผมอยู่กับไอ player นะ จะดูกล้องวงจรปิด ตอนนี้สีน้ำเงินอ่อน ลงไปผ่านห้องแอดมิน ตอนนี้สีน้ำตาลลงมาจากห้อง ขึ้นไป ตอนนี้สีน้ำตาลส่งกัน อ้าว ผมรู้อีกแล้วทุกคน ผมชอบเป็นอย่างเงี้ย เครื่องผมแม่งมันแหลกหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน ไม่ไหวเลย วันนี้ผมจะเป็นนักสืบโคตวยหนึ่งวัน นักสืบ คนหน่วยหนึ่งวัน ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมมาบอกผมด้วย คอมเมนต์เลยนะ คอมเมนต์ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรเช่น Free Fire Minecraft อะไร RoV PUBG อะไร ก็ได้อะ ได้หมดเลย แต่ยกเว้นก็คือ อย่าให้มันในนี่ครับ อย่าให้มัน เอาง่ายๆก็คืออย่าเอาให้ช่องผมติดเหลืองก็พอครับ เพราะว่า ทำช่องมาผมก็จะติดเหลืองอ่ะ ช่วงนี้ใครเครียดเรื่องสอบบ้างครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ผมด้วย ช่วงนี้ผมเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับสมองเหมือนแม่งเป็นไอน์สไตน์อะแล้วดวงตากูแม่ง5 นาทีกูจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ไม่รู้ตากูมันเป็นเพี้ยอะไร นะครับ อันนี้ก็คือห้องวงจรปิด ตอนนี้สีน้ำตาลอยู่ใกล้ผม สีเหลืองอยู่บนสุด สีแดงไปด้านซ้าย สีม่วงลงมาห้องพยาบาล ตอนนี้สีชมพูเข้าไปในห้องแอดมิน สีแดงไปด้านขวา สีขาวมาอยู่กับผม ตอนนี้สีน้ำตาลกับขาวมาอยู่กับผม สีน้ำเงินตาย เมื่อกี้ผมไม่เห็น ไอ้เบส ไอ้แบ็ค ไอ้มิสเตอร์ เดงโก ไอ้เพก เอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นใครมั่งนะ สีน้ำตาลกับสีขาวอยู่กับผม สีแดงขึ้นไปข้างบนสุด ไม่นี่ ว่า <laughs> นั่นไง อ้าวไม่ใช่ด้วย ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็ค ตอนนี้ quest ผมนี่ เสร็จหมดแล้ว นะครับ quest ผมเสร็จหมดแล้วผมก็จะเดินเล่นนะ เดินเล่น เดินเล่น ผมก็จะ บอกให้ทุกคนที่ยังไม่รู้นะ ห้องนี้ก็คือห้อง คอม อะไรก็ไม่ไอ้สัตว์เอ้ย สีเหลืองมึงฆ่ากู ไอ้เย็ดแม่ สัตว์เอ้ย ตอนนี้ ห้อง storage เราไปดูห้อง storage ครับ ไม่มีละ จะไปดูสีเหลืองครับ สีเหลืองมันจะไปฆ่าอะไร ฆ่าใครต่อ สีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองอยู่นี่ครับ สีเหลืองอยู่นี่ ตามสีเหลืองไป ตามสีเหลือง ว่ายังไง ตึ๊ดตึ๊ด ตึนตึน ตืดึน เรียบร้อยนะครับ โดนแล้ว โดนแล้วนะครับเขาโดนอะไร ตอนนี้ผมขอบอกเลย ช็อตนี้โคตรดี โอ้โห เหี้ย กูว่าฆ่าไปตัวหนึ่ง ก็บุญแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยนักสืบโคนันกูเหี้ยมันหายไปเลย แล้วมึงก็ไปโอ้โหเหี้ยเพเลยสัตว์เย็ดแม่ เฮ้ยสีเหลืองมันเป็นคุย โอ้ หนึ่งชอบเดินอย่างเงี้ยทุกทีเลยอ่ะ นี่นะทุกคน จำชื่อผมไว้เลยนะครับ Impostor นะครับสำหรับใครที่เจอชื่อนี้ครับอย่าลืมมาเล่นกับผมด้วย เพราะว่าคุณได้อยู่ในช่องผมแล้วนะครับ มีใครยังไม่ได้นอนมั่ง ตอนนี้เที่ยง1 นาทีแล้วเอ้ย ไม่ใช่ กูพูด3 ทุ่มซะเป็นเที่ยงเลยสัตว์ ไปสิ จะทำให้เนียนนะเนียน ใครเป็น โอ้กูไม่ได้เป็นอีกแล้วถึงกูจะชื่อ Imposter กู ก็ไม่เป็น โอทูงั้นเหรอ ง่ายกระจอก เนี่ยมันชอบเจออย่างเงี้ย เขียนดาวมันแม่งเลยคอวยเนี่ย โอ้ย ไง ต้องด่ามัน นะ ทุกคนครับทุกคน เคยโดนก๊อปไหม เคยโดนก๊อปมาคอมเมนต์ผมด้วย ทุกคนรู้จักช่อง โลเกตไหมครับ ไอหน้าปกรูปคนขี่กระปอมอะนั่นแหละ ชอบดูเขามากมาก ผมก็เป็น FC เขาเลยอะ3 นาทีแล้วทุกคน มีใครรู้มั้งว่า ไอ้ Among Us เนี่ย ใครเป็นคนคิดขึ้นมา แล้วมันสร้างในปีอะไร เดือนอะไร วันที่เท่าไหร่ อยากรู้จริงๆ มันสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ผมนี่ไปอยู่ที่ไหนมาครับเนี่ย ตอนนี้ครับ ออกไปแล้ว3คนนะครับ 3คนที่ออกไป เหมือนจะเพิ่มความเร็วในการเล่นเกมนะครับท่านผู้ชม นี่ เป็นไงทุกคน บ๊ายบาย โลกเปล่า บอกว่าคลิปนี้สั้น สั้นเหี้ยอะไรแม่ง ยาวชิบหายเลย โอเค เรียบร้อย ในคอมเนี่ย มันเล่นแล้วมันก็ไม่ชนอะไรเลยอะ ในโทรศัพท์นี่มันเล่นยากเนอะ ว่าไหม โอ้ ตรงนี้ผมโคตรชอบเลย เป็นที่ประจำที่ผมเคยโดนฆ่าตลอด เห็นไหม อยู่ตรงนี้ทีไรต้องเรียกสถานที่ตรงนี้นะ ต้องเรียกว่าเป็นสถานที่อาถรรพ์เลย ผมอยู่ตรงนั้นทีไรแม่งเจอคนตายทุกที เอาง่ายๆขอโหวตตัวเองแล้วกัน ทุกคนพอจะรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไร ไม่รู้อะ ไม่มีใครรู้คน ง่วงแล้วเนี่ยกูเนี่ย กูง่วงแล้ว สัตว์ เพื่อนผมเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แต่หน้าหีเนี่ยแหละ ของผมต้องตั้งชื่อช่องไว้หน้าหี เหี้ยอะไรเนี่ย เขาบอกว่าเล่นในคอมปุ๊บจะไม่เดินชนอะไรเลย นี่ผมจะเล่นแบบในคอมนะครับ แบบเดินแล้วไม่ชนอะไรเลย สัตว์ กูเดินมาไม่กูเจอศพได้ไงวะ ถ้าไม่แจ้งนี่ตายกันไปหมดยกแก๊งเลยนะนี่ ผมว่านะ ไอ้น้ำตาลเป็น เอ้ากิกิ กิกิ ไม่มีใครได้ออกเลย เบื่อ เบื่อไอ้พวก ขี้เอ็กขี้เอ็ก โอเค ทิ้งเรียบร้อย ไปห้องเนวดัต มันไม่ได้ชื่อห้องเนวดัต ไอ้เหี้ย กูโดนฆ่า มึงก็โดนฆ่าใช่ไหมเพื่อน เหมือนกูเลย กูโดนฆ่าตลอดเลยสัตว์ สถานที่อาถรรพ์นี่ สถานที่สองไอ้สัตว์ <laughs> กองทัพขยะ เหี้ยขยะ ขยะ กูคือขยะ แล้วก็รอไปครับ รอไป ตึ๊ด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 อุ๊อุ๊ อ้าว นี่ศพกูนี่หว่าไอ้สัตว์ ไอ้ศพกูไอ้สัตว์ ศพกูเมื่อกี้เหมือนกูมองไม่ทันนะ ใครมันเป็นวะ อ๋อ ไอ้เหี้ย เหี้ยตาม สีน้ำเงินไปแล้ว กูขอบอกเลยนะว่า มึงทายผิดแล้วเพื่อน นะ เห็นไหม ตอบถูก สำหรับวันนี้ก็จะเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย See you again tomorrow next time ไปแล้วนะครับ.